นั่งเศร้าทำไม เป็นไรอ่ะ ก็ดูหน้าฉันสิ หมองขนาดเนี้ย จะกล้าออกจากบ้านเหรอ เครียดนะ จะนั่งเศร้าทำไม เอานี่ไปใช้ ฮะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ขนมเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคือสครับน้ำตาล แล้วมันดียังไงอ่ะ สครับน้ำตาล มันดียังไงน่ะหรอ ช่วยลดแบคทีเรียบนใบหน้า มีสารสกัดจากธนาคาร ช่วยทำให้ผิวใสขึ้น กลิ่นหอมจากดอกลาเวนเดอร์และดอกปีบ ที่ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียดได้ด้วยนะ โห หน้าขาวใสขึ้นจริงด้วยอ่ะ Oh my god ก็โอเคนะ แล้วอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนเหรอ ซื้อที่ไหนน่ะเหรอ แอดไลน์ด้านล่างเลย แอดไลน์ด้านล่างเลยเหรอ แอดไลน์ด้านล่างเลย หรือจะสแกนตรงนี้ก็ได้นะ